2 สมัยที่ 66 สัญญาประนีประนอมยอมความถือเป็นส่วนหนึ่งของคำพิพากษาตามยอม จึงอยู่ในบังคับที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดได้ ต่อเมื่อเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อย หรือข้อตกลงในสัญญาเล็กน้อยอื่นๆ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 143 วรรค 1 โดยที่เป็นการแก้ไขในกรณีที่ไม่ได้มีการอุทธรณ์ฎีกา ย่อมเป็นอำนาจของศาลชั้นต้น กรณีที่ศาลชั้นต้นสั่งอนุญาตให้แก้ไขสัญญาประนีประนอมยอมความในส่วนที่คู่ความขอเพิ่มเติมที่ดินโฉนดเลขที่ 102 เข้ามาใหม่อีกหนึ่งแปลงนั้น ไม่ใช่เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดหลงเล็กน้อย ที่ศาลมีอำนาจสั่งให้แก้ไขได้ ตามมาตรา 143 วรรค 1 คำสั่งของศาลชั้นต้น ที่อนุญาตให้คู่ความแก้ไขสัญญาประนีประนอมยอมความในส่วนนี้ จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย กรณีที่ศาลชั้นต้นสั่งอนุญาตให้แก้ไขจำนวนเงินในสัญญาประนีประนอมยอมความ เกิดจากการรวมจำนวนเงินในสัญญากู้ยืมเงิน2ฉบับผิดพลาด จึงเป็นกรณีข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดหลงเล็กน้อย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 143 วรรค 1 แม้คำพิพากษาของศาลชั้นต้นจะถึงที่สุดแล้วศาลชั้นต้นก็มีอำนาจสั่งให้แก้ไขได้ เพราะการแก้ไขในส่วนนี้เป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดหลงเล็กน้อย ตามบทกฎหมายดังกล่าว จะกระทำเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วก็ได้ ข้อ 2 สมัยที่ 67 คดีแรก โจทก์และจำเลยยื่นฟ้องและให้การว่าที่ดินเป็นของตนเอง มูลคดีทั้งสองจึงมีประเด็นข้อพิพาทอย่างเดียวกันว่า ที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์หรือจำเลย เมื่อทั้งสองคดี โจทก์จำเลยเป็นคู่ความเดียวกัน และศาลชั้นต้นในคดีหลัง ได้วินิจฉัยชี้ขาดประเด็นข้อพิพาทไปแล้วว่า ที่ดินพิพาทเป็นกรรมสิทธิ์ของนายเขียว ฟ้องในคดีแรกจึงเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำ ซึ่งต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 144 วรรค 1 แม้นายม่วงจะฟ้องคดีนี้ไว้ก่อนก็ตามศาลชั้นต้นต้องพิพากษายกฟ้องคดีแรก นายม่วงยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งว่า ที่ดินพิพาทเป็นของนายม่วง โดยการครอบครองปรปักษ์ คดีจึงมีประเด็นเป็นอย่างเดียวกันกับคดีที่นายเขียวเป็นโจทก์ฟ้องนายม่วงว่า ที่ดินพิพาทเป็นกรรมสิทธิ์ของนายม่วงหรือนายเขียว เมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วว่า ที่ดินพิพาทเป็นของนายเขียวคำพิพากษาย่อมผูกพันนายม่วง ซึ่งเป็นคู่ความในคดี จนถึงวันที่คำพิพากษาถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 145 วรรค 1 เมื่อนายม่วงยื่นคำร้องขอเป็นอีกคดี จึงเป็นการขอให้ศาลมีคำสั่งในประเด็นที่ได้วินิจฉัยไปแล้ว ย่อมเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำ ซึ่งต้องห้ามตามมาตรา 144 วรรคหนึ่ง ดังนั้นนายม่วงจึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอดังกล่าว ข้อ 2 สมัยที่ 68 คดีก่อนนายเอกเป็นโจทก์ฟ้องนายโท ให้รับผิดในฐานะผู้จำนอง ตามสัญญาจำนองฉบับเดียวกันกับที่นายโทฟ้องคดีนี้ แต่นายโทไม่ได้ยกเป็นข้อต่อสู้ในคำให้การว่า สัญญาจำนองตกเป็นโมฆะเพื่อให้เกิดประเด็นข้อพิพาทในคดีก่อน อันเป็นความบกพร่องไม่รอบคอบของนายโทเอง ที่ไม่ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ไว้ เมื่อศาลพิพากษาให้มีการบังคับจำนอง และคดีถึงที่สุดไปแล้ว ดังนี้นายโทจะกลับมาฟ้องคดีใหม่ โดยอ้างเหตุว่า สัญญาจำนองตกเป็นโมฆะเพื่อไม่ให้คำพิพากษาในคดีก่อน มีผลใช้บังคับแก่นายโทไม่ได้ เพราะเท่ากับเป็นการรื้อร้องฟ้องคดี ที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ทั้งคู่ความก็เป็นคู่ความรายเดียวกัน ซึ่งต้องผูกพันตามคำพิพากษาในคดีก่อน ให้ต้องกลับมาวินิจฉัยซ้ำในเรื่องเดียวกันอีกว่า นายโทต้องรับผิดตามสัญญาจำนองหรือไม่ ฟ้องของนายโทจึงเป็นฟ้องซ้ำ ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 148 ปัญหาเรื่องฟ้องซ้ำเป็นข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน แม้นายเอกไม่ได้ให้การต่อสู้ในเรื่องนี้ไว้ ศาลชั้นต้นก็มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เอง ตามมาตรา 142 อนุ 5 ข้อ 2 สมัยที่ 69 คดีนี้จำเลยให้การว่า ที่ดินที่โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยก่อสร้างกันสาดคอนกรีตลุกล้ำเป็นที่ดินของจำเลย ข้ออ้างของจำเลยแสดงว่าจำเลยก่อสร้างกันสาดคอนกรีตเข้าไปในที่ดินพิพาทโดยสุจริต เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่า ที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์ การให้จำเลยรื้อถอนกันสาดคอนกรีตก็ต้องอาศัยข้อเท็จจริงที่ว่าจำเลยกระทำโดยสุจริตหรือไม่ การที่จำเลยก่อสร้างกันสาดคอนกรีตลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของโจทก์โดยสุจริต ศาลชั้นต้นชอบที่จะยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1312 มาพิจารณาวินิจฉัยแก่คดีได้ ไม่ใช่เป็นการพิพากษาหรือทำคำสั่งใดๆ เกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง 142 เมื่อโจทก์ไม่ได้ฟ้องขอให้บังคับจำเลยใช้ค่าใช้ที่ดินพิพาทอีกครั้ง จำเลยไม่ได้ฟ้องแย้งขอให้บังคับจดทะเบียนภาระจำยอมที่ดินแก่จำเลย คำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่ให้จำเลยใช้ค่าที่ดินพิพาทแก่โจทก์และให้จดทะเบียนเป็นภาระจำยอมแก่ที่ดินจำเลย จึงเป็นการพิพากษาหรือทำคำสั่ง ให้เกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 142 ข้อ 2 สมัยที่ 70 คดีก่อนโจทก์ฟ้องขอให้บังคับจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน คดีหลังจำเลยมาฟ้องขับไล่เป็นคดีนี้ แม้คดีก่อนและคดีหลังคู่ความที่ฟ้องและถูกฟ้อง จะผลัดกันเป็นโจทก์จำเลย แต่คดีฟ้องเรียกอสังหาริมทรัพย์ในคดีก่อน กับคดีฟ้องขับไล่ในคดีนี้ ถือเป็นคดีประเภทเดียวกัน ตามมาตรา 142 อนุ 1 เมื่อคดีก่อนศาลชั้นต้นได้พิพากษาในประเด็นแห่งคดีว่า ที่พิพาทเป็นกรรมสิทธิ์ของนายพุทธ การที่นายสุขฟ้องคดีนี้ ขอให้ขับไล่นายพุทธ โดยยกข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหา เช่นเดียวกับคดีก่อนว่า นายสุขเป็นเจ้าของที่ดินพิพาท คดีที่นายสุขฟ้องจึงเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลเดียวกัน เกี่ยวกับประเด็นที่ได้วินิจฉัยชี้ขาดแล้ว ย่อมต้องห้ามตามมาตรา 144 คดีก่อนศาลอ่านคำพิพากษา ถ้าไม่มีการอุทธรณ์ต่อไป คดีจะถึงที่สุดตั้งแต่ระยะเวลาอุทธรณ์ได้สิ้นสุดลง ตามมาตรา 147 วรรค 2 นายสุขฟ้องนายพุทธเป็นคดีนี้ ขณะคดีก่อนยังไม่ถึงที่สุด เพราะอยู่ในระยะเวลาอุทธรณ์ การที่นายสุขฟ้องนายพุทธจึงไม่เป็นการฟ้องซ้ำกับคดีก่อนตามมาตรา 148